ตอนนี้ที่ฉัน ยืนอยู่ณสถานีนครศรีธรรมราช นำมาให้มิตรสหายได้ชม เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ก็ตื่นเต้นครับนานๆออกมาถ่ายคลิปรถไฟ โอ้วันนี้ใช้ ตู้ปรับอากาศ สองตู้เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง ออกจากสถานีบางซื่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ขบวนรถธรรมดาที่สองหกหนึ่ง ปลายทางของฉันส่งรถไฟที่บ้านโป่ง วันนี้สองหกหนึ่ง ใช้หัวฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งแปด เป็นขบวนรถธรรมดา กรุงเทพหัวลำโพง กับ หัวหินครับโอ้ยอด อันนี้ก็ตีโค้ง สวยงามทีเดียว ตีโค้ง สวยงามครับสวยงาม ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปด ขบวนธรรมดาที่สองหนึ่ง เยี่ยม กำลังจะผ่าน สะพาน พระราม ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นี่สะพานพระรามหก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สิบนาฬิกาหนึ่งนาที สองหกหนึ่ง ขบวนธรรมดา ถึงสถานีตลิ่งชันครับ ออกจากสถานีตลิ่งชัน สิบนาฬิกาสองนาทีพอดีครับ เก็บวิวทิวทัศน์ ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่งนำให้มิตรสหาย แฟนรถไฟได้ชมกัน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็จะเห็น ทางแยก มาจากสถานีธนบุรี อ่านี่แท็กซี่ งดีใช้ได้สี่ห้าหนึ่งแปด ไม่เกเรในวันนี้ ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง ใช้หัวฮิตาชิเลยครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย มาจากธนบุรี ก็เข้าสู่ทาง สายหลัก เยี่ยม ยกธรรมกาศ มาให้ชมกัน สิบนาฬิกาห้านาที สองหกหนึ่งถึงบางบำรุ สิบนาฬิกาหกนาที ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่งออกจากสถานีบางบำรุครับ ไม่รู้ว่าจะมีรถหลีกหรือเปล่า คุณหลีกนี่ก็จะอยู่ทางด้านขวามือ ฉัน มานั่งริมหน้าต่างทางซ้ายมือ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ่ายรถไฟกันมาเยอะแล้ว เรามาดูวิวริมหน้าต่างกันดูบ้าง สิบนาฬิกายี่สิบนาที สองหกหนึ่งเข้าศาลายาครับ แม่คืนนั้นมีงาน อันนี้เงียบเลย
เรียบร้อยครับ สิ่งของสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมนำขึ้นหรือลงจากขบวนรถให้เรียบร้อยถูกต้องครบถ้วน สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้จะรอหลีกขบวนรถพิเศษชานเมืองจากนครปฐมหนึ่งขบวนใช้เวลาประมาณแปดนาทีครับ
สิบนาฬิกา สามสิบแปดนาที ที่นี่ สถานีศาลายาครับ โอ้ยังมีงานอยู่เลยงานยังไม่เลิกเลย มีกลางคืนแน่เลย เนี่ย เต็นท์อะไรเขายังอยู่เลย งานกลางคืน อยากรู้จังเป็นงานอะไร สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ขบวนรถธรรมดาที่สองหกสอง สองหกหนึ่ง ออกจากสถานีต้นสำโรงครับ ใกล้จะถึงสถานีนครปฐมแล้ว ต้นสำโรง ต้นสำโรง กล้วยเยอะต้นสำโรง ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง ก็ได้มาถึงเขต นครปฐม กำลัง จะเข้าสถานีนครปฐม นำขบวนโดยฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งแปด สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที สองหกหนึ่ง อ่ากำลังจะถึงสถานีนครปฐมครับ ครับบรรยากาศ วิวริมหน้าต่าง ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง กับฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งแปด กรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางหัวหินครับแต่ฉันต้องลงบ้านโป่ง นี่คือสถานี
ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ สถานีคลองจานเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาที ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง ออกจากสถานีนครปฐมครับ อันนี้คืออาคารสถานีที่สร้างใหม่ ก็ยัง ไม่แล้วเสร็จ ก็ผมก็ฉันก็อัปเดตให้ดูแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นชานชาลาสูง ยาวเลยทีเดียวครับชานชาลาสูง มาถึงหน้าวัด ส่วนตรงนี้ก็จะมีการก่อสร้าง อะไรสักอย่าง กับวิวริมหน้าต่าง ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง เนี่ยตรงใต้ต้นนั้นก็มี ภาพ street art เป็นตัวหนังสือ โอ้ แน่นอนจริง สองหกหนึ่ง เมื่อกี้หลีกให้กับขบวนด่วนทักษิณที่สามเจ็ด อ๋อสามแปดครับสามแปดขออภัย แต่ผมก็ฉันก็ไม่ได้ถ่าย ให้ฉันมาอยู่ริมหน้าต่างทางซ้าย ขบวนรถจะหลีกกัน ริมหน้าต่างทางขวา เดี๋ยวอีกไม่นานก็ ถึงบ้านโป่งแล้ว นครปฐม เป็นจังหวัดที่ลือชื่ออีกจังหวัดหนึ่ง มีวัดวาก็มากมาย จังหวัดนครปฐม ยาวไปถึง สุพรรณบุรีเลยครับ แหล่งท่องเที่ยวที่นครปฐมก็ชื่อดัง ก็นั่นคือวัดเจดีย์นครปฐม ที่ฉันถ่ายคลิป เอาไปให้ชมก่อนหน้านี้เป็นคลิปเก่า ช่วงปีหกสาม สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ขบวนธรรมดาที่สองหกหนึ่ง ออกจากสถานี ชุมทางหนองปลาดุกครับ ก็ตรงนี้ก็ มุงหลังคาละ ทีมงาน station ที่จริงเราจะลงชุมทางหนองปลาดุก ทีมงาน station บอกให้ลงบ้านโป่ง สถานีจะดูทางด้านขวามือ ก็ดู กว้างขวางทีเดียวครับ หากเสร็จสมบูรณ์ก็จะดูเป็นบรรยากาศดีมาก กับชุมทาง หนองปลาดุก
เข้าได้ออกไม่ได้
สองหนึ่งไป เข้าบ้านโป่ง ครับก็ถึงแล้วบ้านโป่งเดี๋ยวเราจะลงที่บ้านโป่งนะครับ